ครับวันนี้จะมาทดลองเกี่ยวกับการยิงกระสวยอวกาศขึ้นไปบนอวกาศนะครับว่าทำงานยังไงอุปกรณ์ก็มีกระดาษที่พับไว้แล้ว เดี๋ยววิธีพับจะอยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นไฟแช็ก แล้วก็เทียนไข และที่สำคัญก็มีแก๊สตัวนี้ครับยี่ห้อวีโก้เป็นน้ำมันที่ใช้ในไฟแช็ก วิธีทำนะครับ ก็เป่า อากาศไปในนี้ แล้วก็ ก่อนอื่นต้องเติมเชื้อเพลิงไป หลังจากนั้นค่อยจุดไฟ สังเกตที่ตรงช่องนี้นะครับ จะมีเหมือนไอพ่นออกมา เห็นไหมครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถูกนำไปใช้ในการ พัฒนาเป็นเครื่องบิน ไอพ่นหรือว่ารถไอพ่น ซึ่งถ้าเป็นในจรวดที่เขาส่งขึ้นอวกาศเนี่ยเชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นเชื้อเพลิงชนิดเหลวกับชนิดแข็ง แต่จะไม่มีเชื้อเพลิงแก๊ส อย่างเช่นเชื้อเพลิงออกซิเจนเหลวเป็นต้นครับ ขอบคุณครับ